สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ ช่องนี้เป็นช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปของแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แนนจะมาสอนวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ปลูกยังไงให้ได้กินนะคะ แล้วก็ยังสามารถเอาไปประกอบอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากปลูกผักไฮโดรเป็นจะต้องดูคลิปนี้นะคะ แล้วเราไปปลูกผักพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากก็คือการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ผักนะคะสำหรับการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ผักสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการคัดเลือก พันธุ์ผักที่มีคุณภาพนะคะสำหรับของแนนแนนใช้แบบแบ่งขายนะคะ จะมีอัตราการงอกที่ดีกว่านะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆหากล่องพลาสติกค่ะ จะเป็นกล่องแบบไหนก็ได้ที่มีฝาปิดและล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ทิชชู่ค่ะ ปากกาสำหรับเขียนฉลากนะคะ สติกเกอร์สำหรับแปะไว้เวลาที่เราทำการเพาะนะคะ เริ่มจากการเทน้ำลงไปค่ะ แนนเทน้ำลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็พับกระดาษทิชชู่ให้ได้ประมาณ 3-4 ชั้นนะคะ วางลงไปค่ะ กระดาษทิชชู่จะต้องเปียกชุ่มนะคะ แต่ไม่มีน้ำไหลออกมาค่ะ ถ้าเราทำตัวนี้แห้งเกินไปจะทำให้เมล็ดไม่งอกนะคะ หรืองอกออกมาแล้วทำให้รากแห้ง และทำให้ต้นกล้าของเราไม่เจริญด้วยค่ะ สำหรับเมล็ดพันธุ์นะคะ ถ้าเราจะปลูกกินให้เพื่อนๆใช้แค่นิดเดียวนะคะ แค่หยิบมือเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ ใน1กล่องเราสามารถ เพาะเมล็ดได้หลากหลายชนิดนะคะ แนนใช้ทีละหยิบมือค่ะ เพื่อที่จะได้ปลูกผักที่หลากหลายนะคะ เวลาเราโรยเมล็ดลงไปให้โรยแบบห่างๆนะคะ เพื่อป้องกันเมล็ดซ้อนทับกันค่ะ เวลาที่เขางอกออกมารากจะได้ไม่พันกันนะคะ สำหรับการบ่มเพาะเมล็ดนะคะ เมล็ดที่มีคุณภาพจะงอกภายใน 1-2 วันนะคะ หลายคนที่เข้าใจผิดว่า เพาะเมล็ดในตู้เย็นแล้วจะทำให้เมล็ดงอกนะคะ แนนบอกเลยว่าการใส่ตู้เย็นเป็นเพียงกระตุ้นให้เมล็ด งอกเท่านั้นนะคะ แต่เมล็ดคุณภาพไม่จำเป็นต้องใส่ในตู้เย็นค่ะ แต่การเก็บรักษาเมล็ดควรจะเก็บในตู้เย็นนะคะ ไม่ควรเอาออกมาวางให้เจอแสงแล้วก็ความชื้นหรือความร้อนค่ะ เก็บใส่ในตู้เย็นจะทำให้คุณภาพของเมล็ดงอกดีทุกครั้งนะคะ แล้วก็ควรจะปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ ไปวางในที่มีแสงนะคะ เป็นแสงตามอุณหภูมิห้อง ปกติได้เลยค่ะที่แนนบ่ม
นี่เป็นเมล็ด
1-2 วันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว อันนี้คือเมล็ดนะคะ เมล็ดงอกดีมากนะคะ งอกทุกเมล็ดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความชื้น เหมาะสมนะคะ แล้วก็ ถ้ารากออกแบบนี้แล้วเพื่อนๆต้องรีบเอาลงฟองน้ำเลยทันทีนะคะ อย่าปล่อยให้รากเขายาวค่ะ เพราะถ้ารากเขายาวเดี๋ยวเราจะปลูกยากและต้นกล้าของเราจะยืดสูงนะคะ ปลูกเมล็ดที่งอกแล้วลงไปนะคะ ในกลุ่มของผักสลัดจะต้องทำให้เมล็ดงอก แล้วเราค่อยเอาลงปลูกนะคะ จะทำให้ต้นกล้าสวยค่ะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดบางชนิดไม่จำเป็นนะคะ ก็สามารถลงปลูกได้เลย แต่ต้องใช้ความชำนาญนะคะ แล้วก็ต้องใช้เมล็ดที่มีคุณภาพสูงค่ะ สำหรับฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำที่แนนใช้เป็นฟองน้ำก่อสร้างนะคะ ถ้าเป็นผักสลัดแนนจะปลูกลงในถ้วยปลูกต้องตัดให้เขามีขนาดใหญ่นะคะ ดังนั้น 1 แผ่นแนนจะตัดเป็น4แถวแบบนี้ค่ะ ด้วยความกว้าง 1 นิ้วนะคะ1 คูณ 1 นิ้วค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็ต้องกรีดร่องกลางนะคะสำหรับ เอาเมล็ดลงปลูกตรงร่องกลางค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ มีร่องกลางนะคะ แล้วก็ตัดด้านขวางด้วยความ กว้าง 1 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้เป็นรูปของ ฟองน้ำเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ หรือสี่เหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ที่มีความกว้าง1 คูณ 1 นิ้วนะคะ ลักษณะของฟองน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับผักสลัด 1 แผ่นของแนนนะคะ แนนจะปลูกทั้งหมด 40 ต้นนะคะก็คือการนวดฟองน้ำให้เปียกชุ่มนะคะ
ต่อไป
กระบวนการนี้นะคะสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการนวดฟองน้ำที่ดีนะคะ เวลาที่เราปลูกเมล็ดลงไปจะทำให้เมล็ดของเราเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แต่ถ้าใครปล่อยให้หน้าของฟองน้ำแห้งนะคะ เมื่อเมล็ดงอกแล้วจะทำให้ รากของเขาแห้งนะคะ ดังนั้นเราต้องนวดฟองน้ำให้ฉ่ำน้ำเลยค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะไม่ให้มีตะไคร่น้ำขึ้นเกาะที่ฟองน้ำนะคะ แล้วก็เกาะที่รากของต้นกล้าก็คือ ห้ามทำให้ พื้นที่ของ กะละมังหรือถาดเพาะของเรามีพื้นที่เหลือนะคะ ไม่งั้นแสงจะส่องลงไปด้านล่างจะทำให้ตะไคร่น้ำเกิดขึ้นค่ะ เราจะต้องปิด พื้นที่ของกะละมังที่ปลูกนะคะ หรือทำอาการอนุบาลให้เต็มเลยนะคะ ความชื้นที่เหมาะสมแล้วนะคะ เราก็จะทำการปลูกเอาเมล็ดของสลัดที่งอกแล้วใส่ลงไปนะคะ
สำหรับเมล็ดพันธุ์ผักที่งอกแล้วแบบนี้นะคะ อย่าให้เกิน 2 วันนะคะ เพื่อนๆใช้ฟอร์เซปหรือที่คีบ ค่อยๆคีบเอาเมล็ดของ ผักสลัดที่งอกแล้วนะคะ ใส่ลงไว้ในช่องที่เรากรีดไว้ตรงกลางนะคะ โดยใช้ ส่วนของรากที่เป็นสีขาวนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ใช้มือหนึ่งนะคะ ค่อยๆคลี่ ฟองน้ำออกค่ะ แล้วก็ใช้รากของเมล็ดใส่ลงไปนะคะ โดยให้ส่วนของเปลือกนะคะ โผล่ขึ้นไว้ด้านบนค่ะ อย่าใส่ลงไปลึกนะคะ ใส่เฉพาะส่วนของรากก็พอค่ะ ทำอย่างนี้จนเสร็จเลยนะคะ เมื่อลงฟองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนำออกวางรับแสงทันทีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นการอนุบาลในอนุบาล1นะคะ เราเลี้ยงด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วเอาออกวางรับแสงทุกเช้าค่ะ ตั้งแต่แสงแรกเริ่มนะคะ จนถึง2โมงเช้าหรือ3โมงเช้าค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มแสงขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อครบ7วันนะคะ เราสามารถนำต้นกล้าที่มีอายุ7วันลงปลูกในอนุบาล2 ให้ความเข้มข้นของปุ๋ยแรกเริ่ม 2-3 ml ต่อน้ำ1ลิตรได้เลยค่ะ จนกว่าต้นกล้าของเราจะมีอายุ 15 วันนะคะ เราถึงจะเอาต้นกล้าของเราลงปลูกในกล่องโฟมค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดเตรียมกล่องโฟมนะคะ สำหรับกล่องโฟมของแนน แนนใช้กล่องของปลาแซลมอนค่ะ แรกเริ่มนะคะ เราจะต้องทำการ ปูด้วยพลาสติกสีดำนะคะ แนนใช้ถุงพลาสติกที่เป็นถุงขยะค่ะ เป็นถุงขยะใหม่นะคะ แล้วก็ตัดก้นออกนะคะ คลี่ใช้กรรไกรตัดคลี่ออกนะคะ แล้วก็ปูรองค่ะ เราปู พลาสติกนะคะ ลงใน กล่องโฟมแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องปูนะคะ แล้วก็เอาน้ำลงในกล่องโฟมเลยได้ไหม ไม่ต้องปูได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าการที่เราเอาน้ำไปแช่ในกล่องโฟมจะทำให้กล่องโฟมเสื่อมสภาพได้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้ใช้ ไม่คุ้มค่าค่ะ ดังนั้นถ้าอยากใช้นานๆนะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ ถุงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นแนนใช้ถุงขยะนะคะ ถุงขยะมาตัดออกค่ะ แล้วก็เอามาห่อกล่องแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้ในครั้งหน้านะคะ ก็ดึงเอาถุงพลาสติกออกนะคะ กล่องของเราก็ยังขาวสวยเหมือนเดิมค่ะ แล้วที่สำคัญเลยสีดำของ
ของถุงนะคะก็จะพรางแสงด้วยค่ะทำให้รากเจริญเติบโตได้ดีนะคะไม่มีแสงรบกวนแล้วก็ที่สำคัญเลยไม่ทำให้ตะไคร่น้ำขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่ปลูกในกล่องโฟมโดยที่ไม่รองถุงแบบนี้นะคะก็จะมีตะไคร่สีเขียวๆขึ้นเกาะนะคะทำให้ทำความสะอาดยากแล้วก็กล่องโฟมก็จะเสียหายด้วยค่ะ เนื่องจากแนนไม่ได้ปลูกโดยใช้ออกซิเจนนะคะเวลาเปิดน้ำนะคะแนนก็จะเปิดแรงๆแบบนี้แล้วก็ปล่อยให้เขากระชอกแบบนี้นะคะเพื่อเติมออกซิเจนโดยธรรมชาติให้กับเขานะคะ เติมปุ๋ยลงไป 200 ml นะคะเพราะว่าน้ำของแนน 40 ลิตรต่อ 1 กล่องนะคะเติมลงไปเลยค่ะเติมปุ๋ย A เท่าไหร่เติมปุ๋ย B เท่ากันนะคะแต่เติมห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่แนนจะไล่เติมให้หมดเลย เปิดน้ำให้เต็มกล่องนะคะ แล้วก็ยกสายยางให้สูงค่ะเพื่อให้น้ำมีฟองอากาศเข้าไปข้างในนะคะจะได้เป็นการเติมออกซิเจนโดยวิธีธรรมชาติค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้แนนได้เอาฝาของกล่องมาใส่แล้วนะคะแล้วก็ได้เจาะรูนะคะ รูของแนนก็กว้างประมาณนี้นะคะอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะถี่เกินไปนะความจริงแล้วกล่องนึงใส่ประมาณ8ต้นพอดีนะคะแต่แนนพื้นที่ไม่เยอะนะคะก็จะใส่ประมาณนี้เดี๋ยวสลับกันค่ะเดี๋ยวจะสลับเอา ต้นที่ต้นใหญ่ต้นเล็กมาสลับกันเองนะคะแล้วก็ที่เพื่อนๆจะต้องจัดเตรียมก็คือถ้าจะปลูกในกล่องโฟมแล้วอยากให้ผักต้นโตสวยนะคะก็ใช้ถ้วยปลูกนะคะแต่ถ้าใครอยากปลูกปกติแบบใช้แค่แผ่นโฟมลอยน้ำธรรมดาเก็บกินแบบปกติก็ได้ค่ะไม่ต้องใช้ตัวนี้นะคะแต่ถ้าใครจะใช้ถ้วยปลูกแนะนำไม่ใช้ถ้วยปลูกสีขาวนะคะเพราะว่าแข็งแรงแล้วก็ใช้ได้หลายรอบนะคะเอามาล้างทำความสะอาดนี่ใช้ได้นานนะคะใช้ได้ดีกว่าตัวอื่นๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็รูเขากว้างด้วยค่ะเหมาะสำหรับการปลูกผักที่มีรากเยอะแล้วก็ต้นใหญ่นะคะ สำหรับกลุ่มนี้นะคะแนนถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนน้ำปุ๋ยแล้วนะคะเพราะแนนลงเข้าไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์นี้น้ำปุ๋ยครบ1สัปดาห์แล้วมีหลายคนยังเข้าใจคิดว่าปลูกแล้วเติมปุ๋ยแค่ครั้งเดียวแล้วก็รอเก็บเลยไม่ใช่นะคะถ้าทำแบบนั้นผักของเราจะไม่โตนะคะเราจะต้องเติมปุ๋ยให้อาหารเขาทุกสัปดาห์ค่ะตัวนี้เพิ่งครบสัปดาห์ไปนะคะแนนจะเปลี่ยนปุ๋ยเขาแต่แนนไม่เปลี่ยนน้ำออกนะคะตัวนี้เดี๋ยวแนนจะใช้น้ำเก่าในการอนุบาลต้นกล้าใหม่ค่ะแล้วก็จะเอาตัวของเขาที่ โตแล้วแบบนี้นะคะไปปลูกในน้ำใหม่ที่แนนเตรียมเมื่อกี้นะคะแล้วเราเอาต้นกล้าไปปลูกกันเลยค่ะ นี่แนนดึงแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงตรงนู้นนะคะ ว้าวรากสวยมากเลยนะคะ อันนี้20วันนะคะตัวนี้21วันค่ะ รากสวยมากเลย วางนี่ก่อนนะคะ แล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แนนเปลี่ยนน้ำนะคะ เปลี่ยนน้ำตัวใหม่เมื่อกี้แล้วก็ให้เขาห่างกันค่ะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้ว เขาจะได้ พุ่มสวยๆต้นโตๆนะคะ อันนี้20 วันเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วสลัดเรดโอ๊กจะมีอายุ 35-40 วันเราจะเก็บเกี่ยวนะคะ ดังนั้นเขาเหลือเวลาอีก2 สัปดาห์กว่านะคะ กว่าเขาจะโตเต็มที่ค่ะ แนนจับมือเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย น้ำใหม่ให้น้ำใหม่เขาก็จะโตไวนะคะ เปลี่ยนทุกสัปดาห์แบบนี้นะคะ หลายคนไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเลียนแบบแนนก็ได้นะคะ ก็ใช้วิธีที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ แต่ของแนนเป็นผัก ไฮโดรน้ำนิ่งที่ ไม่ได้เติมออกซิเจนนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ แล้วก็ไม่ได้วัดค่าน้ำด้วย แนนปลูกแบบนี้นะคะ ก็ได้ผลดีนะคะ แนนจะปลูกผักนะคะ แนนก็จะเอาตัวนี้นะคะ ที่อนุบาลไว้เป็นอนุบาล2ค่ะ ตัวนี้มีรากที่ยาวแล้วนะคะ อายุประมาณ15วัน แนนก็จะเอามาปลูกลงในถ้วยปลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ ทั้งหมดนี่นะคะ เป็นอ่างอนุบาล2ของแนนนะคะ แนนอนุบาลต้นกล้าไว้หลากหลายชนิดมากนะคะ ต้นกล้าวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้สะดวกนะคะ ลอยบนน้ำก่อน เวลาปลูกผักแนนจะลงเวลากลางคืนค่ะ ผักเขาจะได้ปรับตัวนะคะ ถอดเอาต้นกล้าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีความยาวของรากประมาณนี้ อายุประมาณ 10-15 วันเอาลงได้เลยนะคะ ถ้าต้นกล้ายังเล็กเราเสียบจากด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ แต่ถ้าต้นกล้าโตแล้วเหมือนของแนนแบบนี้ แนนวางแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าใบของเขาจะ อยู่บนถ้วยปลูกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาวางปลูกได้เลย เอาลงไปแบบนี้นะคะ น้ำที่ใส่ในขั้นตอนแรกนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำของเรานะคะ จะต้องใส่จนเต็ม กล่องโฟมเลย แล้วก็มองเห็นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้นยังเล็กอยู่ รากของเขาจะต้องลงไปกินน้ำให้ได้นะคะ แล้วก็ดูให้ดีค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ ทำจนเสร็จเลย เวลาปลูกถ้าเป็นไปได้แนนอยากให้ใส่ ต้นผักชนิดเดียวกันนะคะ เขาจะได้มีอัตราการเจริญเติบโตที่เท่ากันค่ะ นี่ อันนี้เป็นเรดโอ๊กนะคะ ฟองน้ำแนนตัดเล็กเกินไปนะคะ ต่อไปถ้าแนนจะทำการ ลงเมล็ดสลัดแนนจะต้องตัดฟองน้ำให้ใหญ่กว่านี้นะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นแนนจะตัดเล็กกว่านี้ค่ะ อันนี้เขาใส่ช่องของเขาใหญ่นะคะ ช่องของถ้วยปลูก ใหญ่ ดังนั้นถ้าตัดฟองน้ำเล็กเดี๋ยวมันจะหลุดลงมาแบบนี้นะคะ นี่แนนก็ต้องระวัง คอยระวังค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป ง่ายมากเลยนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวแนนต้องปลูกให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็พอครบ1สัปดาห์เพื่อนๆก็มาเปลี่ยนน้ำนะคะ การเปลี่ยนน้ำแนนทำให้ดูแล้วนะคะ แนนจะเปลี่ยนน้ำใน กล่องโฟมอีกกล่องนะคะ แล้วก็ย้ายเอาต้นผักที่โตแล้วไปปลูกเลยนะคะ แนนทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็แต่ถ้าตัวนี้เราจะเปลี่ยนทิ้งต้องใช้ขันหรือว่าใช้เหยือกนะคะ ตักน้ำทิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดใหม่นะคะ หรือใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะ จะสลับกันแล้วก็เดนน้ำออกได้นะคะ แล้วแต่ปรับให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ยังไงกันบ้างคะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แนนปลูกโดยที่ไม่ได้วัดค่าใดๆเลยนะคะ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกได้เองนะคะ ใครที่ทำแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จก็ต้องลองใหม่นะคะ แล้วก็สังเกต ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะคะ อุณหภูมิเมล็ดพันธุ์ คุณภาพของปุ๋ยนะคะ ก็มีส่วนค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อนะคะสำหรับใครที่ยังไม่สำเร็จนะคะ ลองหลายๆรอบค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแนนจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ